มาแล้วครับเชิญฮะ Let's go เอาหมวกไปเก็บเฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกพี่เคนฟูเฮ้ยโอ้ อ้าวชาร์จชาร์จยังไงเอ้าโอ้โอ้โอ้โหมีเด้งสู้เชิญ นี่ เชิญนะพี่เย็น เอาไปรีไซเคิล โอเค นี่กลับมาทางด้านผู้ท้าชิงกันบ้างดีกว่าได้ข่าวว่าฟิตซ้อมมาหมดสามเดือนเต็มๆ sit up โชว์หน่อยดีกว่าพร้อมแล้วลงไป sit up โชว์ exercise นับ one two three and ten Very strong เป็นไงความแข็งแกร่งของผู้ท้าชิงไม่ธรรมดา เฮ้ย มีปัญหาอะไรกับผมไหม ไม่รู้เรื่องสักคำอาเจ ไม่ไม่รู้เรื่องเอ้ยเอ้ยโอ้โห you wanna fight with me bro เอ้า no แม่และนี่นะครับชมหน้าผู้ท้าชิงบอบบี้สิงห์สว่าง Red Corner เชิญ sit down ครับ